ถ้าพูดถึงแฟชั่นเล็บเจล แฟชั่นตกแต่งเล็บที่สาวๆหลายคนชื่นชอบ หรือแม้กระทั่งหนุ่มๆสายแฟร์ก็ยังมีการไปทำเล็บเจลเช่นเดียวกัน เล็บเจลนะคะมีสีสันที่สวยงาม ดึงดูดตา ทนทานและหาทำได้ง่ายด้วยนะคะ ปัจจุบันการเข้าถึงร้านทำเล็บเจลเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่เข้าถึงง่าย เพราะว่าหันไปทางไหนเนี่ยก็เจอร้านทำเล็บเต็มไปหมดเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาไม่ได้สูงเท่าเมื่อก่อนแล้วด้วย แต่เชื่อไหมคะว่าภายใต้สีสันที่สวยงามกลับมีภัยเงียบซ่อนอยู่ เพราะวงการเล็บเจลเข้าแล้วเสี่ยง เสี่ยงอะไรบ้างวันนี้ Health Daily นะคะ มีมาบอกกันพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เสี่ยงแรกนะคะ เสี่ยงต่อการที่เล็บของเราเนี่ยจะบาง เปราะและก็ฉีกง่ายค่ะ เพราะการทำเล็บเจลแต่ละครั้งนะคะต้องมีการขูดหน้าเล็บ ตะไบหน้าเล็บ ซึ่งถือเป็นการทำร้ายหน้าเล็บอย่างรุนแรงค่ะ และเมื่อเราเบื่อลายของเล็บแล้ว เราก็จะไปทำสีใหม่ ในการล้างเล็บเจลต้องหมักน้ำยา และยังต้องขูดสีเดิมออกพร้อมกับตะไบนะคะ เมื่อทำไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้หน้าเล็บของเราเนี่ยบางลง เมื่อเล็บเราบาง โอกาสที่เล็บจะฉีก เปราะก็เกิดขึ้นได้ง่ายค่ะเสี่ยงต่อมานะคะ เสี่ยงต่อการเป็นเชื้อราค่ะ เชื้อราในเล็บนะคะ เกิดจากการที่เชื้อแบคทีเรียเนี่ยเข้าไปอยู่ภายใต้เล็บที่มีความอุ่นและชื้น ซึ่งตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และเมื่อเราทาสีเล็บเจลนะคะ หรือการต่อเล็บแบบอะคริลิก ก็จะมีโอกาสที่เชื้อราจะเข้าไปอยู่ภายใต้เล็บของเราเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น เพราะภายใต้เล็บของเราทั้งอุ่นทั้งชื้นนะคะ เมื่อเชื้อราเข้าไปในเล็บแล้วก็อาจจะส่งผลต่อผิวรอบๆเล็บให้อักเสบได้อีกด้วยค่ะ เสี่ยงที่สามนะคะ เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าอุปกรณ์การทำเล็บนั้นสะอาดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในกรรไกรตัดเล็บนะคะ หากมีการทำเล็บให้กับคนที่มีเชื้อก่อนหน้า แล้วช่างทำเล็บเนี่ยทำความสะอาดได้ไม่ดีพอ อุปกรณ์ทำเล็บชิ้นนั้นๆนะคะ ก็จะกลายเป็นพาหะนำเชื้อโรคมาสู่เราได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเล็บนะคะ เราก็ต้องเลือกร้านที่ดูสะอาดสะอ้านนะคะ เสี่ยงต่อมาค่ะ เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งผิวหนัง อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ขู่นะ เพราะว่ามีงานวิจัยค่ะ จากสหรัฐอเมริกาค่ะว่าเครื่องอบเล็บที่เราไปใช้บ่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้นะคะ เครื่องอบเล็บ อบเล็บของเราด้วยแสง ยู วี นะคะ ทางที่ดีก่อนที่เราจะไปทำเล็บเนี่ย เราควรที่จะสวมถุงมือสำหรับทำเล็บนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่มีถุงมือเนี่ย ก็ควรที่จะทาครีมกันแดดนะคะ เพื่อปกป้อง ยู วี ก่อนทำเล็บทุกครั้ง เพราะว่ากว่าเราจะทำเล็บเสร็จในแต่ละรอบเนี่ย เราต้องอบแล้วอบอีกนะคะ อย่างน้อยเนี่ยสองครั้ง การทาครีมกันแดดหรือการสวมถุงมือก็จะทำให้โอกาสในการเกิดมะเร็งผิวหนังเนี่ยลดน้อยลงค่ะ สาวๆนะคะ สามารถทำเล็บเจลได้ แต่ไม่ควรทำตลอดเวลานะคะ ต้องมีการพักหน้าเล็บบ้างอย่างน้อย สามถึงหก เดือนนะคะ เพื่อให้เล็บได้ฟื้นตัว อยากให้เล็บของเราอยู่กับเรานานๆนะคะ ห่างไกลปัญหาจุกจิกข้างต้นนะคะ ก็ต้องดูแลค่ะ และคราวหน้านะคะ Health Daily จะมีทริคสุขภาพดีๆอะไรมาบอก อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ